พลพรรคนักปรุงครับ
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับคุณผู้ชมครับการรับประทานผักเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เราต้องรับประทานผักเป็นประจำครับวันนี้ผมจะนำผักตัวหนึ่งมาเป็นส่วนประกอบในการทำอาหารเป็นหลักเลยนะครับนั่นก็คือแครอทครับแครอทเนี่ยนะครับช่วยทำให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งดูสดใสช่วยให้ระบบการไหลเวียนของเลือดของเราดีช่วยบำรุงสายตาช่วยลดความเสี่ยงในการก่อโรคมะเร็งแล้วก็ช่วยอีกหลายๆอย่างที่ดีต่อสุขภาพของเรานะครับเจ้าผักสีส้มเนื้อกรอบรสหวานตัวนี้ครับทานสดๆก็อร่อยแล้วแต่เราก็ยังสามารถนำมาประกอบเป็นขนมนะครับไปทอดไปนึ่งไปอบไปผัดไปยำไปทำสลัดโอยได้มากมายทีเดียวสัปดาห์นี้นะครับเป็น8เมนูที่ปรุงจากแครอทให้คุณผู้ชมได้เลือกปรุงตามใจชอบเลยครับถ้าพร้อมแล้วเราไปปรุงเมนูแรกกันเลยครับ ปกติแล้วนะครับถ้าเผื่อเรารับประทานแครอทสดๆเนี่ยเขาก็จะมีความกรอบมีรสหวานแต่ถ้าเรานำไปอบนะครับเนื้อของเขาก็จะนุ่มขึ้นแล้วก็หวานยิ่งขึ้นไปอีกครับผมจะนำเบบี้แครอทนะครับแครอทชิ้นเล็กๆเนี่ยครับไปอบแล้วก็ปรุงรสอย่างง่ายๆโดยมีส่วนประกอบหลักเนี่ยเป็นชีสพาร์มาซานอยู่ด้วยนะครับและเมนูนี้ก็คือแครอทพาร์เมซานครับ แครอทที่ผมใช้ในการปรุงเมนูนี้นะครับผมใช้เบบี้แครอทเล็กๆน่ารักแบบนี้ครับคุณผู้ชมไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะมาเป็นถุงนะฮะ เอาละเตาอบนะครับตอนนี้ผมตั้งไว้แล้วที่200 องศาเซลเซียสเดี๋ยวเราจะปรุงอย่างง่ายๆครับผมก่อนอื่นใช้น้ำมันนะครับก็ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะใส่ลงไปนะครับปรุงรสด้วยเกลือ เศษ1/4ช้อนชานะครับ แล้วเราก็จะมีกระเทียมบด2กลีบ แล้วก็ออริกาโนครับออริกาโนวันนี้เราใช้เป็นแบบแห้งนะครับต้องบอกว่าเขาเป็น herb ที่มีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับหลายๆคนก็จะคุ้นเคยกับการที่เอาไปโรยพิซซ่าเอาไปปรุงแฮมเบอร์เกอร์นะครับเวลาที่เราใช้แบบแห้งเนี่ยนะครับถ้าเผื่อเทียบกับแบบสดนะครับเราสามารถประหยัดลงไปได้ครึ่งหนึ่งเลยด้วยความที่ว่าแบบแห้งเนี่ย Flavorful กว่านะครับเขาจะมีรสที่จัดกว่านะครับเพราะว่าถูกเอามา dehydrate แล้วนะฮะดังนั้นสูตรนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมจะต้องใช้แบบสดเนี่ยอาจจะต้องใช้ถึง2ช้อนชาแต่ผมใช้แบบแห้งเราใส่ลงไปประมาณแค่1ช้อนชาเท่านั้นครับผมก็ได้รสชาติที่จัดจ้านแล้วนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าออริกาโน่เนี่ยครับเป็น herb ที่นอกจากมีเอกลักษณ์ทางด้านรสชาติแล้วก็กลิ่นหอมแล้วนะครับเขายังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากสูงกว่าเบอร์รี่อีกนะครับเอาละเราใส่ลงไปนะครับผมแล้วก็เคล้าให้กระจายทั่วๆดีนะครับอย่าให้กระเทียมจุกเป็นก้อนนะครับพาร์เมซานเนี่ยถ้าเผื่อสมมุติว่าเปรียบสำหรับ คนอิตาเลียนนะครับมันจะเหมือนแบบว่าเครื่องปรุงสามัญประจำโต๊ะอาหารนะครับอารมณ์ประมาณพริกน้ำปลามันช่วยชูรสนัวๆนะฮะก็ขูดลงไปสักประมาณ4ช้อนโต๊ะครับส่วนประกอบพวกนี้คือต้องบอกว่าขาดขาดเกินเกินเป็นเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้ทำให้สูตรเราออกมา เป็นคนละเรื่องนะครับโอเคเตรียมถาดอบนะครับรองกระดาษไขก็ได้นะฮะหรือว่าถ้าเกิดเป็นถาดอบของคุณเป็นนอนสติ๊กก็ไม่ต้องรองนะครับใส่ลงไปเขี่ยให้กระจายเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมขูดพาร์เมซานอีกนิดนึง เอาล่ะ ให้เป็นหน้าที่ของเตาอบนะครับ200 องศาเซลเซียสเราอบจนนุ่มแล้วก็หวานดีนะครับเป็นเวลา30 นาทีครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ว้าวผมใส่เนยลงไปครับเราก็คนครับ คนให้เนยเนี่ยละลายเคลือบกับตัวแครอทดีนะครับ วิธีการทำแสนง่ายนะครับแถมใช้เวลาไม่นานครับจะรับประทานกับไก่ทอดแทนมันบดหรือว่าไก่ย่างปลาย่างก็เข้ากันได้ดีนะครับ เรียบร้อยแล้วครับแครอทพาร์เมซานครับ ในปัจจุบันนะครับบันตัวบันนะฮะที่มีลักษณะคล้ายๆแป้งซาลาเปาครับแล้วก็สอดไส้เนี่ยเป็นที่นิยมกันอยู่เลยเราจะทำตัวบันตัวนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าทำไม่ยากครับส่วนตัวไส้นะครับเราจะใส่เป็นไก่ทอดคุณผู้ชมสามารถซื้อสำเร็จรูปได้เลยครับเราจะรับประทานคู่กับกิมจิที่มีส่วนประกอบหลักเนี่ยเป็นแครอทสนุกอร่อยแล้วก็อยู่ท้องครับเมนูนี้ไก่ทอดกิมจิแครอทบันครับ เริ่มต้นจากการทำแป้งซาลาเปากันก่อนดีกว่านะครับในการทำแป้งซาลาเปาเนี่ยเขาใช้แป้งชนิดพิเศษที่เรียกว่าแป้งบัวแดงคุณผู้ชมลองซื้อตามร้านเบเกอรี่มีนะฮะตามด้วยน้ำตาลครับตามด้วยยีสต์ผงครับผม แล้วก็เกลือนะฮะเกลือนี่เราใช้ประมาณเศษ1/3ช้อนชาครับเราใช้ช้อนไม้คนส่วนประกอบนิดหนึ่งนะครับให้กระจายทั่วๆกันดีครับ แล้วก็ใส่น้ำอุ่นตามลงไปครับ พอแป้งเริ่มเข้ากันแล้วนะครับ และสำหรับตัวไขมันนะครับพลเลือกใช้ shortening น้ำมันรำข้าวเพื่อความอร่อยแล้วก็สุขภาพที่ดีครับเราจึงใช้ตัวนี้แหละครับ shortening น้ำมันรำข้าวแทนเนยครับเนื่องจากว่าเขาผลิตด้วยกระบวนการทางกายภาพครับเรียกว่าไม่มีคอเลสเตอรอลเลยแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติเนี่ยสูงครับจึงทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราปลอดภัยจากกรดไขมันทรานอย่างแน่นอนครับเราใช้ทั้งหมด35 กรัมครับผมคนต่อนะครับให้เข้ากันแล้วคนได้อีกสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องใช้มือเราแล้วครับ นวดให้ตัว shortening น้ำมันรำข้าวเนี่ยเขากระจายทั่วดีครับ มาแล้วละเสร็จแล้วครับ เราก็จะคลึงให้หน้าเขาเนียนดีครับ เสร็จแล้วเรานำโดของเราเนี่ยนะครับเอาพลาสติกหลวมๆคลุมหรือว่าจะใส่ในถุงก๊อบแก๊บเลยก็ได้นะครับแล้วก็ไปพักไว้ในที่อุ่นๆแต่ไม่ได้ไปตากแดดนะครับให้เขาขึ้นตัวขึ้นมา1เท่าใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงครับ ในระหว่างพักแป้งเดี๋ยวเรามาทำกิมจินะครับแต่จริงๆแล้วการทำกิมจิเนี่ยมันใช้เวลานานมากเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าสูตรนี้เราเรียกว่าเป็นกิมจิอย่างง่ายแล้วกันนะครับอร่อยไม่แพ้กันฮะนะครับเราใช้ผักกาดขาวนะครับ ก็หั่นเป็นใบๆ นะฮะแครอทนะครับเราก็ปอกผิวภายนอกออกนะครับเราก็หั่นเป็นท่อนๆโอเคครับพอเราได้ผักของเราแล้วนะครับเราจะต้องโรยเกลือครับเราทิ้งไว้อย่างนี้ครับประมาณ1ชั่วโมงทิ้งไปพร้อมกับตัวแป้ง ซาลาเปาของเราเลยนะครับซึ่งในระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาทำตัวเจ้าน้ำกิมจิแบบง่ายๆกันครับเรามีขิงครับผม กระเทียมเราใช้3กลีบ ก็ต้องบดก่อนครับสับก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามีน้ำตาลทรายครับใส่ลงไป โคชูจังเขาเป็นน้ำพริกเผาสไตล์เกาหลีผมว่าวินาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วนะฮะ บี้ให้เขาเข้ากันเพราะมีน้ำตาลเราบดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ปรุงรสนะครับอันนี้เป็นน้ำส้มสายชูข้าว น้ำปลาครับผม เราก็พักไว้ก่อน ในการนึ่งตัวซาลาเปานะครับวันนี้นะครับลังถึงของพลเท่มากเลยถ้าเกิดคุณผู้ชมดูแต่ชิ้นล่างเนี่ยครับเผินๆเราจะรู้สึกว่าเขาเหมือนกระทะทั่วไปแหละนะครับจริงๆแล้วเขาก็คือกระทะนี่แหละครับแต่ก็เป็นกระทะที่เราสามารถจะใส่น้ำลงไปแบบนี้ครับแล้วก็กลายเป็นฟังก์ชันของลังถึงก็คือแบบนี้นะฮะตัวด้านบนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังต้องบอกว่าเขาทำจากสเตนเลสเนื้อดีนะครับไม่ต้องใช้ความร้อนสูงได้นะครับก็กระจายความร้อนทั่วกันถึงดีครับเดี๋ยวเราจะใช้ลังถึงตัวนี้ในการนึ่งเจ้าซาลาเปาบันของเรานะครับตอนนี้1ชั่วโมงผ่านไปนะฮะบวมขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับเราก็ต้องน็อกเขาครับ โอเคหลังจากน็อกเขาลงไปแล้วนะครับพลจะปั้นเป็นก้อนละ45 กรัมนะครับ คลึงแป้งเป็นก้อนกลมนะฮะ โอเค เสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำนะฮะเราจะรีดแป้งนะครับให้เป็นลักษณะแผ่นวงรีนะครับด้านปลายเนี่ยหนานิดหนึ่งได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราพับครึ่งครับผมวางลงบนกระดาษไขครับผม แล้วก็ นำมาวางไว้บนลังถึงครับ หลังจากที่เราขึ้นรูปแล้วนะครับเราจะนำไปพักอีกประมาณ20นาทีหาพลาสติกคลุมไว้หลวมๆนะครับให้เขาขึ้นตัวมาอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เราทิ้งผักไว้ ในเกลือนะครับลองดูสิครับเห็นไหมฮะผักจะนุ่มขึ้นเยอะมากทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าน้ำจะออกมาเยอะมากแต่สิ่งที่มากับน้ำด้วยก็คือความเค็มนะครับมันเค็มเกินไปดังนั้นเราต้องล้างน้ำเกลือออกครับ เราใช้ผ้าขาวบางครับ แล้วก็ใส่ลงไปในตัวน้ำที่เราเตรียมไว้นะฮะ ต้นหอมครับผม เขากับตัวน้ำซอสนะครับ น้ำกิมจิที่เราทำไว้นะฮะเรากลับมาดูนะฮะหลังจากที่เราพักแป้งบันของเราไว้ประมาณ20นาทีนะครับให้เขาขึ้นตัวขึ้นมาอีกเล็กน้อยประมาณนี้นะครับใช้ได้แล้วครับ ลังถึงต้องร้อนๆนะฮะแล้วก็เวลาที่เรายกฝามาเราอย่าลืมเช็ดน้ำบริเวณด้านบนด้วยนำซาลาเปาบันไปนึ่ง ใช้เวลาเพียงแค่12นาทีเท่านั้นเองครับ ปุ้ง น่ารับประทานไหมครับว้าวแป้งของเราบวมสวยมากครับ ตุ๊บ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 นะฮะหยิบออกมาทีละชิ้นครับกิมจิครับผม ไก่ทอด สำหรับคนที่ทานมังสวิรัตินะครับคนอยากจะบอกว่าแค่กิมจิอย่างเดียวก็ยังอร่อยเพลิดเพลินได้เลยนะครับแต่งด้วยต้นหอมสวยๆก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูดีๆที่มีส่วนประกอบของแครอทเป็นส่วนประกอบหลักครับกับไก่ทอดกิมจิแครอทบันครับ เมนูอาหารว่างกันบ้างดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับเนื้อของทอดมันกุ้งนะครับแต่ผมจะเพิ่ม แครอทขูดเป็นฝอยลงไปเยอะๆเลยนะครับเพื่อทำให้สีสวยแล้วก็มีรสหวานตามธรรมชาติครับนอกจากนั้นนะครับแทนที่เราจะไปคลุกกับเกล็ดขนมปังเนี่ยเราจะเคลือบด้านนอกด้วยขนมปังที่เป็นเต่าเล็กๆแทนครับไปทอดให้สีสวยรับประทานกับน้ำจิ้มหวานๆเด็กก็รับประทานได้ผู้ใหญ่ก็รับประทานดีกุ้งระเบิดครับ สิ่งแรกที่พลจะทำนะครับก็คือปอกเปลือกกุ้งนะครับแล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกนะครับใส่แป้งข้าวโพดนะฮะลงไปเคล้าให้แบบว่าทั่วตัวกุ้งของเรานะครับ แล้วเราก็พักไว้ก่อนแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะล้างออกนะฮะเสน่ห์ของกุ้งระเบิดของเรานะครับอยู่ที่ด้านนอกครับแทนที่เราจะใช้ เกล็ดขนมปังวันนี้เราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นขนมปังที่อยู่ในทรงรูปสี่เหลี่ยมเต๋านะครับมาเคลือบด้านนอกนะฮะเลือกขนมปังคุณภาพดีนะครับตัวที่พลใช้เนี่ยต้องบอกว่าทำจากแป้งสาลีไม่ฟอกขาว 100% ครับเดี๋ยวเราจะมาหั่นเขาให้เป็นเต๋าเล็กๆนะครับยิ่งเล็กจะยิ่งสวยนะครับ แล้วก็ต้องเบามือนะครับอย่าไปกดถ้าเกิดกดแล้วมันจะแบน ขนมปังเรียบร้อยแล้วนะครับแครอทฮะเราขูดให้เป็นฝอยเล็กๆครับผม ก็ใช้ประมาณสัก75กรัมนะครับรากผักชีนะครับ1รากใส่ลงไปกระเทียม2กลีบนะฮะ พริกไทยขาวครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เอาละครับทุกอย่างพอแหลกดีแล้วใช้ได้แล้วครับเราไว้กับมันหมูแข็งก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราล้างกุ้งครับผม ล้างเสร็จแล้วเราซับน้ำนิดหนึ่งนะครับให้แห้งๆหน่อย กุ้งทั้งหมด300กรัมเราแบ่งออกมา200กรัมนะครับใส่ลงในเครื่องบดสับครับ ตามด้วยมันหมูที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็เครื่องที่โขลก ก็มีซีอิ๊วขาว มีน้ำมันงา ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเครื่องนะฮะบดสับ ใช้ได้แล้วครับ ใส่ในชามผสม เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่น้องแครอทที่เราขูดไว้ลงไป รวมถึงกุ้งนะฮะ หั่นเป็นเต๋าเล็กๆครับ ใส่ลงไปนะครับนวดครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปั้นนะครับเป็นก้อนๆเท่าๆกันนะฮะน้ำนิดนึงครับผมไม่งั้นมันจะติด มากเลยแหละแล้วก็ใส่ลงไปในแป้งครับ เคลือบให้ คุมดีนะครับเคาะแป้งส่วนเกินออกชุบไข่ครับผม ชุบไข่แล้วก็ ขนมปังครับ ขนมปังเนี่ยเราก็กดแน่นๆนะฮะ ให้ติดดีครับ จะเห็นว่าผลปั้นลูกเล็กนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหลังจากติดขนมปังแล้วเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นเองตามธรรมชาติอีกเยอะทีเดียวนะครับ เราใช้อุณหภูมิในการทอดอยู่ที่ประมาณ160 องศานะครับ พลิกไปพลิกมาให้สีเท่ากันทั้งชิ้นนะฮะ พลจะชอบส่วนตัวพลจะชอบเข้มนิดนึง สีสวยแล้วก็ตักขึ้นมาพักครับ ใช้เวลาทอดทั้งหมดประมาณ3 นาทีนะครับ วันนี้ผมเสิร์ฟง่ายๆกับ น้ำจิ้มบ๊วยเจี่ยนะครับเสร็จเรียบร้อยครับก็เป็นอาหารว่างสไตล์ไทยๆง่ายๆนะครับซึ่งมีส่วนประกอบหลักเป็นแครอทแล้วก็เป็นรสชาติแบบที่คนไทยชอบด้วยครับและนี่ก็คือกุ้งระเบิดครับ หวานๆเมนูสุดท้ายนะครับจะเป็นเค้กสไตล์ butter cake ง่ายๆนะครับแต่ต้องบอกว่าส่วนประกอบของเขาเนี่ยหลากหลายมากทีเดียวไม่ว่าจะเป็นรสชาติและเนื้อสัมผัสแน่นอนนอกจากแครอทแล้วนะครับผมจะใส่วอลนัทแล้วก็แอปเปิลลงไปด้วยครับและเค้กสูตรนี้ก็คือเค้กแครอทแอปเปิลวอลนัทครับ วอลนัทนะครับเขาเป็นถั่วที่มีคุณค่าสูงมากนะครับบางทีเนี่ยเวลาที่มีคนป่วยนะครับแล้วทานอาหารได้น้อยคุณหมอเขาก็จะให้ทานวอลนัทนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อลองเทียบกันนะครับคุณค่าทางอาหาร ในอินเทอร์เน็ตเขามีบอกไว้นะครับว่าวอลนัท50 กรัมเนี่ยจะเท่ากับการทานนมวัวนมโคถึง500 กรัมแล้วก็เทียบกับไข่ไก่ถึง250 กรัมนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราทานวันละนิดวันละหน่อยเนี่ยนะครับเราได้คุณค่าทางอาหารเนี่ยสูงจริงๆครับเดี๋ยวผมจะเอาวอลนัทเนี่ยไปอบก่อนนะครับเราใช้ ประมาณ80 กรัมนะครับเตาอบของเราอยู่ที่170 องศา ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็มาตีเค้กของเรากันเลยครับผมมีแครอทนะฮะซึ่งเราขูดให้เป็นฝอยๆนะครับวันนี้เราจะใส่แอปเปิลลงไปด้วยเราหั่นแอปเปิลเป็นเต๋าเล็กๆนะครับ ผมใช้แอปเปิลเขียวใครจะใช้เป็นแอปเปิลแดงก็ไม่โกรธกันนะครับเอาละเราหั่นแอปเปิลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมเอาไว้ถั่วของพลก็ใช้ได้แล้วเช่นกันนะฮะ เอาละ เราเอาออกมาพักนะครับสับนิดหนึ่งก็ดีครับอันนี้เป็น butter cake ดังนั้นวิธีการตี butter cake ครับเขาเรียกว่า creaming method ครับ ง่ายๆนะครับเนยนะฮะ โอเคพอเนยคลายตัวนะครับใส่น้ำตาลทรายลงไปครับแล้วก็ตีต่อครับ เอาล่ะ เราจะใส่ไข่ตามลงไปเลยครับใส่ลงไปทีละฟองครับ ก่อนใส่ฟองที่2นะครับ กลิ่น อบเชยครับ1ช้อนชานะครับ ตีให้เข้ากันนะครับส่วนประกอบเนี่ยจะเหลวนิดนึงเราไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะว่าตัวของแห้งของเราค่อนข้างจะเยอะครับผมของแห้งของเราก็มีแป้งครับผมผงฟูเราใช้2ช้อนชานะครับ allspice นะครับหลายๆคนคิดว่าเอ๊ะเป็นเครื่องเทศรวมหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะมันเป็นลูก allspice ซึ่งที่เขาชื่ออย่างเงี้ยเพราะเขาบอกว่ากลิ่นเขาเหมือนเป็นแบบว่า เครื่องเทศหลายๆตัวมาผสมกันนะครับแล้วก็ใส่เกลือนะครับ คนๆนิดนึงให้เขากระจายดีครับ เสร็จแล้วครับง่ายๆฮะเราล่อน เอาละเสร็จแล้วนะครับเราก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ใส่แครอท ใส่วอลนัทครับแล้วก็แอปเปิลของเราด้วยครับ คนให้เข้ากันครับผม แล้วล่ะแล้วก็ใส่พิมพ์นะฮะ ค่อนข้างจะชิ้นใหญ่เล็กน้อยนะครับ และสำหรับเค้กสูตรนี้นะครับเราใช้เวลาอบนานนิดหนึ่งครับ1ชั่วโมงครึ่งครับเมื่อเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับให้เราใช้ฟอยล์คลุมบนผิวด้านบนเพื่อไม่ให้เค้กมีสีที่เข้มเกินไปครับ1ชั่วโมงครึ่งผ่านไปนะฮะ โอเคครับก่อนที่เราจะไปแต่งหน้าด้วย icing lemon icing glaze แบบง่ายๆนะครับเราจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนครับ เอาละเย็นลงแล้วนะครับเราเอาเค้กของเราเนี่ยออกจากพิมพ์ มีน้ำตาลไอซิ่งนะครับมีมะนาวนะฮะเราใส่น้ำมะนาวลงไปครับแล้วเราก็ลองคนดูครับ เราเกรสด้วยน้ำตาลไอซิ่งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับประมาณ5นาทีก็พร้อมรับประทานแล้วครับ ก็เป็นเค้กที่ทำไม่ยากนะครับแล้วต้องบอกว่าเนื้อของเขาเนี่ยมีความชุ่มฉ่ำนะฮะนอกจากเนื้อของแครอทแล้วยังมีส่วนประกอบอื่นๆอยู่ด้วยครับและนี่ก็คือเค้กแครอทแอปเปิลวอลนัทครับ สุขภาพเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องดูแลจริงๆครับแล้วการที่เราจะมีสุขภาพดีได้นั่นหมายความว่าเราต้องทานแต่อาหารที่ดีมีประโยชน์ครับอีก4เมนูที่มีส่วนประกอบหลักเป็นแครอทยังรอเราอยู่ในวันพรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ ไม่อยากจะพลาดเทคนิคในการทำอาหารดีๆในรูปแบบของพลพรรคนักปรุงแฟนๆ YouTube ง่ายนิดเดียวเองครับกดปุ่ม subscribe รายการพลพรรคนักปรุงเลยครับสำหรับคนที่ดูรายการเราผ่านทางมือถือปุ่ม subscribe อยู่ภายใต้จอของท่านครับข้างล่างครับ